ไข่
เบาๆเบาๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมีหลายอันด้วยนักเรียน
คุณครูครับ ผมอยากออกไปสำรวจสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในโรงเรียนครับ
ครูคะสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต มันอยู่ร่วมกันอย่างไร
ครูครับ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตมันอยู่ร่วมกันอย่างไรครับ
ไปสำรวจหัวข้อนี้เลยโอเคไหมพร้อมไหมก่อนที่เราจะไปเป็นนักสำรวจเด็กๆว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการสำรวจฮะ เด็กๆถือไม้ไว้
เดี๋ยว แว่นขยายตา
อะไรนะ
เอาแว่นขยายไปส่อง
ส่องอะไร
ส่องสิ่งเล็ก
โอ้ส่องสัตว์สิ่งเล็กๆใช่ไหมคะเก่งมากเอาเสียมไปพวกไปเอาแว่นขยายไปดูสัตว์เอาเสียมกับพวกไปทำอะไร ไปทำอะไร ไปขุดดูดินดูอะไรดูอะไร
ดูพวกหนอนที่เรือ
อ๋อดูสัตว์ใต้ดินใช่ไหม
สัตว์ใต้ดินต่าง
ดูอะไรดูอะไร
ๆดูสัตว์ตัวเล็ก
เล็กๆใต้ดินหรือบนดินเสียมเนี่ย
ใต้ดิน
ใต้ดินโอเค เดี๋ยวเราจะอุปกรณ์ไปสองอย่าง
Camera ready, action. Yeah, I do like. Lights, camera, ready, action. Do you know what I mean?
แมงมุม
ทำไมอะแมงมุมไปเจออะไรไปทำอะไร
แมงมุมอยู่ตรงต้นไม้
แมงมุมไปเดินเล่น หรือว่าแมงมุมไปนอนอยู่ในดิน
แมงมุมสร้างบ้าน
สร้างบ้านใช่ไหม แต่ว่าแมงมุมเนี่ยที่อยู่อาศัยหรือเป็นที่อะไรพักผ่อนหย่อนใจ
เป็นที่พักผ่อนหย่อน
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอันนี้คือที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ
ใช่
คนสุดท้ายท้ายสุดท้าย
ใบไม้หนอนแล้วก็นกครับ
ใบไม้ เจอใบไม้ เจอใบไม้เจอ
เจอหนอน
หนอนแล้วก็เจอ
นก
นก เฮ้ย ครับ เด็กๆเราคิดว่าเขาทำอะไรกันเด็กๆเดา
กินกันอยู่
เฮ้ยจริงเหรอพี่ฟ้าเจออะไรเจอไงเจอนกกินหนอน
โอ้ย เป็น
หนอน
กิน
กินใบไม้หนอนกินใบไม้
แม่นกกินหนอน
นกกินหนอนกินโอเคเดี๋ยวพี่จะไปทาง
หนอน นกกินหนอนหนอนกิน
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอไปทางตรงนี้นะอ่ะใครกินใครกินใบไม้
นก นก
หนอนแล้วใครกินหนอน
นก
จริงไหมพี่ปั๊บ ครับจริงไหมพี่ปั๊บไปเจอมาแบบนี้เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอเค แบบนี้เขาเรียกว่าทำอะไรกินกันหรือเป็นที่อยู่หรือว่าเป็นกลางกันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน เขาทำอะไรกันอยู่
กินกัน
กินกันโอ้ นกกินกัน
เหมือนกันอีกแล้วอ่ะมาไอ้ทำได้ปะเนี่ย
ใช่ อ่ะที่รักมีแบบกี่แบบเนี่ยนะหนึ่งแบบเป็นกลางของพี่โต๊ดอันนี้แบบที่อยู่อาศัย อันแบบที่สองอันนี้ก็ที่อยู่อาศัยอันนี้ก็ที่อยู่อาศัยอันที่สามแบบกินกันอันที่สี่ที่อยู่อาศัยอันที่ห้าแบบกินกันในระบบนิเวศ
ใช่
ในระบบนิเวศที่เราไปสำรวจเขามีแบบไหนเยอะที่สุด
แบบแหล่งที่อยู่อาศัย
อะไรนะ
แบบแหล่งที่อยู่อาศัย
โอ้ แบบเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเยอะสุดแล้วอันต่อมาก็คือแบบอะไรกินกันหรือว่าเป็นกลาง
กินกัน
กินกันและสุดท้ายก็แบบเป็น กลางคือไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยแสดงว่าสรุปแล้ววันนี้ที่นักเรียนไปสำรวจมา สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ที่เราเจอแบบไหน แบบ
กินกัน
โอ้แบบกินกันคนอื่นตอบได้ลูกช่วยกันตอบส่วนใหญ่สิ่งมีชีวิตอยู่กับสิ่งมีชีวิตเขาจะกินกันเป็นทอดๆใช่ไหมคะที่เราเจอวันนี้นะไม่ได้บอกทั่วไปหมายถึงที่เราเจอวันนี้แล้วสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตที่พี่ต๊อดสงสัยล่ะพี่ไม้สงสัย สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตส่วนใหญ่ที่เราเจอคู่กันนี่ไง เราเจอคู่กันเขาเป็นแบบไหน
อยู่ด้วยกัน
คนอื่นตอบมาคนไงกัน เขาเป็นไงกันสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตกับมีชีวิตนะเขาอยู่ด้วยกันเขาจะเป็นไงกัน อะไรนะ
กินกัน
กินกันแล้วถ้าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอยู่ด้วยกันเขาจะ
กินกัน
อะ
เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่อยู่อาศัย
กิน อะไรนะ โอ้ ได้คำตอบแล้ว วันนี้ไขปริศนาไปได้หนึ่งเรื่อง ขอบคุณมากค่ะ